ข่าวฮือฮาวงการโซเชียลนะฮะ ไม่พ้นเรื่องของความบ้ากาม ความหื่นกามอีกเหมือนเคยนะฮะ นอกจากวงการดูเขื่อนของพระสงฆ์แล้วเนี่ย ล่าสุดครับ เขาบอกว่าเข้าสู่วงการหมอฟันแล้วนะฮะ หมอฟันคนดังดาว Tiktok หลอกเปิดกล้อง ลวกก๋วยเตี๋ยวให้เยาวชนดูนะฮะ ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อยากรู้ครับว่าหมอฟันดาว Tiktok เนี่ยคือใครบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่หมอฟันคนดังอย่างหมอสุนินแน่นอนนะครับ เป็นใครก็ไม่รู้ครับ แต่อีกอันหนึ่งที่หลายคนเนี่ยสนใจครับก็คือศัพท์ที่เขาใช้ครับลวกก๋วยเตี๋ยว หลายคนงงว่า อืม หมอฟันเนี่ยเขามีอาชีพเสริมเหรอขายก๋วยเตี๋ยวเหรอไม่ใช่นะครับ ลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะพูดให้มันให้มันดูไม่หยาบยังไง สาวแหนมเหรอ
จงปล่อยให้มันเงียนขี้เยส
กระตุกกระเจียวด้วยความเร็วสูง
ตุกตุยตุกกุย
หยาบไหมเนี่ยอืมน่าจะหยาบ ก็ช่วยตัวเองนะฮะ คือเขาบอกว่าหมอฟันดาว Tiktok รายเนี้ยโปรโมตตัวเองผ่าน Tiktok นะ แล้วก็เด็กที่ไปดัดฟันเนี่ยคนไหนสวยเนี่ยเขาจะจดชื่อไว้ฮะพอจดชื่อเสร็จขอลงขอไลน์ขอโลนครับเขาก็จะทักไปบอกหนูเปิดกล้องดูสิคุณหมอจะให้ดูการจัดฟันรูปแบบใหม่พอเปิดมาปุ๊บจอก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 แหมลวกก๋วยเตี๋ยวครับบอกเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือจะเอาเส้นหมี่อืมเด็กก็อืมอ้ายฮะเด็กที่โดนในส่วนใหญ่เนี่ยอายุเยาวชนนะฮะสิบสาม สิบเจ็ดกับเด็กก็ตกใจดีครับทีเนี้ยมีน้องบางคนเนี่ยเขาก็เลยแบบมาฟ้องเพจนะเพจที่เขามาแจ้งเรื่องตอนแรกเนี่ยคือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ทู ก็เลยบอกว่ามีเด็กหลายคนเนี่ยโดนแบบนี้นะครับแล้วก็ห่วงว่าเอ้ยมันอาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นแบบล่อลวงเด็กไปทำอนาจารน่ะเรื่องนี้ยังไงมันก็ผิดกฎหมายก็ไปลวกก๋วยเตี๋ยวให้เด็กๆดูได้ยังไงครับมันทุเรศแหมช่วงนี้ก็ไม่แผ่วเลยฮะทุกวงการครับคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ยฮือฮาครับบอกว่าอะไรเนี่ยใครอะอะไรนักหนากูตามไม่ทัน บอกตรงๆศัพท์ใหม่ไม่เคยทันมาไวมากมีคนบอกว่าชักว่าวไงอ่าก็ใช่ครับชักว่าวครับแต่เขาอาจจะเลี่ยงฮะมันดูไม่สุภาพครับชักว่าวเลยฮะก็ลวกก๋วยเตี๋ยวนะฮะมีคนบอกว่าลวกนานระวังเมื่อยมีคนบอกว่ามังกรกินหมี่ครับบางคนบอกว่าขอเส้นใหญ่ค่ะแหม ก็คอมเมนต์ก็ตลกโปกฮานไปนะฮะ เดี๋ยวคงจะต้องตามสืบนะครับว่าหมอฟันคนดังกล่าวเนี่ยที่เป็นดาว Tiktok เนี่ยคือใครครับยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่หมอสุนินนะเว้ยใครอย่าไปพูดอะไรที่มันเดี๋ยวก็จะฟ้องร้องกันนะฮะ ก็คิดเห็นยังไงกับหมอฟันดาว Tiktok ลวกก๋วยเตี๋ยวให้เด็กดูก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง